สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำไซรัปสตรอเบอรี่นะคะ แช่แข็งนะคะ เดี๋ยวจะกวนไซรัปกันค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ1ถ้วยตวงนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะในตัวของสตรอเบอรี่ก็จะมี น้ำ อยู่แล้วนะคะ เปิดเตาได้เลยนะคะ ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวไซรัปนะคะ ในส่วนของน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ ก็เพื่อนๆก็หมั่นจะคนมันหน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะติดก้นนะคะ ส่วนหม้อเราก็ประยุกต์ใช้ของที่มีอยู่ในบ้านนะคะ อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวเก่านะ เวลาจับก็ใช้อะไรรองมือหน่อยนะคะ อาจจะร้อนนะคะ สตรอเบอรี่ใหญ่บึ้ม ในระหว่างนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราทำทานเองนะคะสำหรับใครที่ทำขายอาจจะปั่นหรือว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ส่วนตัวชอบให้มันมีเนื้อ หยาบๆเวลาทานกับนม มันจะได้อร่อยนะ เห็นไหมคะ น้ำที่มันออกจากสตรอเบอรี่จะเยอะ เริ่มเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าได้ ใส่น้ำลงไปเพิ่มนะคะเนี่ย พอเราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ ตัวของสตรอเบอรี่ตัวนี้มันก็จะละเอียดไปเองนะคะ นี่นะคะ จังหวะนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะให้เขาเดือดนะคะ ก็จะเดือดประมาณนี้ แล้วก็สลับกับการคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เขาเดือดอยู่ประมาณนี้ กวนไซรัปสตรอเบอรี่นะคะ เราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ เวลามากน้อยขึ้นอยู่กับ ไฟที่เราใช้นะคะ เพื่อนๆคอยสังเกตดู ถ้าสตรอเบอรี่ที่เขาเริ่มจะใช้ได้นะคะ น้ำมันจะลดลงกว่านี้นิดนึง เดี๋ยว จะทำให้เพื่อนดูนะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เนี่ยเริ่มยุ่ยนะ อยากจะให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากเลยค่ะ ช่วงนี้มันต้องหอมมาก เนี่ยค่ะ น้องจะคลายความเย็นลงแล้วนะคะ เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ใช้ ช้อนที่เราคนเนี่ยค่ะ จิ้มไปน้องเขาก็จะเป็น ขาดครึ่งได้เลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก ฉ่ำมากค่ะ ทำตามได้ง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่ามันง่ายมาก เรากวนเราไม่ต้องกวนถึงขั้นว่าเป็น ที่เขาใช้ทานกับขนมปังนะ อันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้โฮมเมดเราก็จะไม่ใช้ตัวที่ทำให้ เนื้อน้องข้นนะ เหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเหนียวด้วยตัวของเขาเอง นี่ ใส่น้ำตาลแค่นั้นพอ หรือใครชอบ ให้น้องหวานกว่านี้นะ ก็ใส่เพิ่มได้เลย แล้วแต่ชอบนะ เพราะเราก็ทำทานเองที่บ้านนะคะ ส่วนตัวไม่ได้ชอบหวานมาก พอเราไปทานคู่กับนมสดนะคะ ที่เขา ทำขายกันนะคะ อันนั้นคือนมสดสตรอเบอรี่นะคะ มันก็จะตัด กับนม ตัวของสตรอเบอรี่เขาก็จะออกเปรี้ยวนะคะ อมเปรี้ยว ตัดกับนมก็จะไม่เลี่ยนนะ อร่อย ทำไมถึงต้องคนบ่อยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเวลาสตรอเบอรี่เขาติดที่ก้นหม้อนะคะ มันจะเหม็นไหม้นะคะ ไม่หอมนะ เพราะในตัวนี้เราใส่น้ำตาลไปแล้วด้วย นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มละเอียดของเขาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือได้แล้วนะคะ พอเขาเริ่มหนืดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง เขาจะเดือดสะท้านฟ้ามากเนี่ยเห็นไหม <laughs> อันนี้ พอปล่อยให้เย็นเขาจะหนืดขึ้นกว่านี้นะคะ แต่สำหรับตัวสลัดว่าแค่นี้โอเคละ นะคะ เนี่ยเห็นไหม เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ เขาจะละเอียดของเขาโดย ตัวของเขาเองนะ โดนความร้อน พอเรากวนๆไปนะคะ เนี่ยพอเรากวนแบบนี้เราจะรู้สึกได้เลยคือมันจะหนืดมือนะคะ มันจะหนักๆมือนะ นี่ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สลัดก็จะพอแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งเขาไว้นะคะ ให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วค่อยกรอกใส่ขวดนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งให้เขาเย็นสักพักนึง แล้วก็จะมาตักใส่กล่องนะคะ แช่ตู้เย็นได้เลยนะ เราจะเทเลย นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ปิดฝากล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นเลยนะคะ เตรียมบรรจุกล่องใส่ขวดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ